เบาหวิวกับซีรีส์วาย
สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับปิวอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ปิวจะมาแนะนำซีรีส์ Y จีนนะครับเป็นเรื่องที่ 3 แล้วที่ปิวจะมาแนะนำให้ได้ชมกันนะครับ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้คือเหมือนเดิม ปิวจำไม่ได้เหมือนกันว่ามีทั้งหมดกี่ EP แต่ว่าแต่ละ EP อ่ะก็มีความยาวอยู่ที่ 24-30 นาทีนะครับ ก็ถ้าจับคร่าวๆประมาณ 12-13 EP เนี่ยถ้าปิวจำไม่ผิดนะ ก็ซีรีส์เรื่องนี้เป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆ มีคติสอนใจแล้วก็เป็นซีรีส์น่ารักมากๆนะครับ ก็เหมือนเดิมปิวได้ไปติดตาม IG ทุกคนที่เล่นซีรีส์เรื่องนี้แล้วนะครับ ก็แต่ละคนเนี่ยน่ารักมากนะครับ ก็ซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า Impression of Youth ก็ความหมายภาษาไทยก็แปลว่าความประทับใจของวัยเยาว์นะครับ ก็เรื่องย่อของเรื่องนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องราวของนักศึกษาปริญญาตรีนะครับ สาขาวิจิตรศิลป์ที่ไม่เคยออกจากเมืองเลยนะครับ ก็วาดภาพวาดที่เขาวาดตอนเรียนจบ ถูกอาจารย์ปฏิเสธ อาจารย์บังคับให้เขาไปสอนแทนในโรงเรียนมัธยมปลายที่ชนบทห่างไกล เป็นเวลา1 เดือน อาศัยอยู่ในพื้นที่ท้องถิ่น และภาพวาดในรูปแบบ การร่างภาพกลางแจ้ง ในหมู่บ้านห่างไกลแห่งนี้ ครูสอนแทนได้พบกับนักเรียนมัธยมปลายคนหนึ่งที่ชอบวาดรูป เขาจึงขอให้นักเรียนพาไปวาดรูปกลางแจ้งทุกเช้า เพื่อแลกกับการสอนวาดรูปให้เขา แต่ในที่สุดนักเรียนก็ค่อยๆหลงรักครูสอนแทนคนนี้เข้า ก็ อาจจะงงนิดนึงเนาะก็ มันเหมือนเขาแปลมาอีกทีนึงปิวก็ถ้าปิวเล่าเองอ่ะมันจะวนไปวนมาไงปิวก็เลยเอา จาก เขาเรียกว่าอะไรบรรยาย เกริ่นของเนื้อเรื่องอ่ะซีรีส์เรื่องนี้เอามาให้ได้พูดแล้วก็เอามาให้ได้ชมกันนิดนิดนึงก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีวิดีโอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ วิดีโอของ teaser ของหนังซีรีส์เรื่องนี้เนาะก็เดี๋ยวไปชม teaser เรื่องนี้กันก่อน
你有多久没有去感受自己的内心了？
我是许洛威，请多多指教。
喜欢一个人什么样的感觉？
会无时无刻想着他，会更想靠近他。
对，
是你把他带来我身边的吗？
ก็เป็นกันบ้างครับสำหรับ <laughs> พูดติดนิดนึงก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ก็เป็นที่น่าสนใจมากๆสำหรับซีรีส์ชื่อเรื่องว่า Impression of Youth ก็ความประทับใจของวัยเยาว์นะครับ ก็ซีรีส์เรื่องนี้น่ารัก คนก็น่ารัก แล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ ปิวดูแล้วแบบน้ำตาซึมเลยอะปิวตอนแรกอะปิวไม่ได้ติดใจซีรีส์วายจีนหรอก ทีนี้มันขึ้นมาแบบแนะนำอะปิวก็เลยลองกดเข้าไปดู ก็เลยลองเข้าไปดูในเว็บดู มันน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบ ตอนแรกก็ดูซีรีส์ไทยตอนนี้ซีรีส์ไทยก็จบไปหลายเรื่องแล้วก็เลยลองมาดูซีรีส์จีน แต่ปิวดูซีรีส์จีนปิวไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรพากย์ไทยนะปิวดูเป็นซับไตเติลเอาเพราะว่าปิวอยากฟังเสียงในการพูดของ นักแสดงซีรีส์จีนมากกว่า เพราะว่ามันได้อรรถรสในการพูดเสียงของเขาอะมันเป็นเอกลักษณ์ไงภาษาจีนนะปิวก็เลย อยากแค่อ่านซับอะมันก็พอเข้าใจไงเราก็ดูซีรีส์เอา เพราะว่าเราเป็นคนติดซีรีส์วายอยู่แล้วเราก็อาจจะเข้าใจมากกว่าเนี่ยครับก็ปิวขอฝากไว้ครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe ให้กับปิวนะครับอย่าลืมกดติดตามปุ่มแสดงข้างล่างนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปิวนะครับก็สำหรับคลิปนี้ปิวขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย